อีพีชามพี่น้อง <laughs> ไปแก่เมียมาแต่น้องเท่าเอ้ย น้องหอยเอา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  <laughs> วันนี้เขาเที่ยวเที่ยวลีเราจนจนหนทางเป็นโฉกพี่น้องเอ้ย เที่ยวมาหายายแปร บ่เฮ้ยไปจนให้เขาไปซ่อนเอา
ว้าย
เอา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  ไปลีล้อนี่ สบายดีอีกรอบพี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนด้วยจ้า
ไปเอาปลามาจ้ะ
ยังคือถือจ่อง
คือจ้องมาแต่หุ่นเลย
กั้งจ้องป้ายพะลงน้อง โอ้ยมึงดูกั้งจ้องไปเปียกมังหนอดพะลงน้องน้ำเปียกมันหยอดพี่น้องเอ้ยบางไหน
ใช่ว่างุ่มง่าขางอของเฮียบ่
บัวนะ
อืมไปอีหลีอีหลอเนาะเฮ้ย
อืม
หาวแห้งเอื้อยข่อย เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนอุดหนุนยายแปรน่ะเด้อไปจนบ่ได้อยู่ได้เศร้า หาวน้ำเงิน
อย่าง อย่าง ว่าอย่าง หนึ่งพันทุกเลย
กระซุกแต่เขาจะอยู่ยังเนาะ หาโมงกลัวอะไร
เดี๋ยวห้องกระบัง
นะใช้เอามาเทมดู เทใช้บาทนี่ ผู้กระทังกับยังยายอยู่พี่เนาะ
เรื่องอะไรคะ
หน่วยใหญ่บ่
มะ
หน่วยใหญ่บ่ห้อยน่ะ
เรื่องอะไร
พุ่นพุ่นพุ่น
หน่วยใหญ่บ่
หอยนอนหอยใหญ่ปนกัน
โอ้ยเพิ่นสะอ่อนเฮ้ยปิ้งบ่จับตัวติเฮ้ย
อืม
ตา
ย่านไปอันนั้นนะน้ำนี่น้ำน้ำไหล น้ำนี่น้ำอะไรนี่น้ำ
อืม อื
หอยอันนี้หอย
ม ปัง เอาไปล้างขี้ดินออกซะก่อนเฮ้ย มันแต่ขี้ต้มขี้ดินเว้ย อืมสะอ่อนเด้เอา
อัน อีล่าว่ะงมช่วงมันแดดๆนั่นช่วยละเครื่องคุมันว่างมข้าวเดียว
โผ
จะน้ำบ่หลาย
อืมเอาไปถิ่มบักหม่ำอยู่ซะเลยสะ กระโพดกระโพดเอาไปล้างซะก่อนเฮ้ยนี่แต่ขี้ต้ม ตัวไหนพี่อ้ายล้างแล้วเหรอบ่ ตุ้ยตุ้ย มีแต่ตุ้ยตุ้ยหอยนะพี่น้องเอ้ยกำลังไข่ กำลังไข่ ไข่เหรอ
เอาไปต้มและ
ไข่ขาวคุณ
พี่อ้ายได้ต้ม
ผมร่องมึงอ่ะ
พี่อ้ายต้มลองเบิ่ง <coughs> เฮาน่ะมาเอิ้นเฮาจังสิอ้อมมาเอิ้นจังสิให้อีดำอ้อมให้กิน
ไข่ขาวคุณอยู่ นี่ขนาด
แบ่งอีตวน แบ่งอีว่าแน่เอาเมื่อก็ได้
อันนี้สิเอามาปล่อยบ่
อืมปล่อยกระถาถามเพิ่นเพิ่นสิซื้อซะก่อน นี่หน่วยหนึ่ง
ไม่ไม่ลงตัดทอนกล้วยลงโว้ย
แม่นว่าโอ้ยมันเว้าหาคน อืมไปลบที่สองพี่น้องเลยได้เต็มของ
เอาเมื่อได้ท่านจะเอาเมื่อเอาเมื่อโลด เอามาเลย
อ้าวมื้ออื่นเฮาก็มาคือเก่าเนาะ
ง่วย
มึงดูพี่น้อง เอฟ ซี มาคุ้มให้ข่อยเอาห้อยเมื่อวันนี้เงินเพิ่นบ่ได้มีจ่าย
บ่มีไฟบ่มีได้
ตาย เงินเพิ่นบ่มีจ่าย ข่อยได้เงินสองร้อยข่อยก็ไปซื้อกะทิเฮ็ดหวานกินแหละร้อยหนึ่ง เหลือร้อยหนึ่งข่อยก็ไปใส่น้ำมันแหละ
ไปลูก
มึงดูพี่น้องเอาไปโลดไปซะ ล่าสุดน่ะจะให้เอาหอยเมื่อบาดนี่มึงดู เบื่อคนเด้ เงินบ่ทันจ่ายบ่ทันได้ ว่าอยากให้เอาหอยเมื่อเหรอ โอ้หัวลมออกแล้วเว้ย มึงเอากีมึงดีๆนะไอ้สี อันนี้นางสิเฮ็ดหน่อไม้ดองค่ะท่านผู้ชม บักหม่ำได้ไปจับปลาเนี่ยนะ โอ้แซ่บบ่สิ
ฮะ
แซ่บไปเอามาใส่อีกเด้อ
แซ่บเลยเอาถ่ายน้ำด้วย
ฮะ
ถ่ายน้ำด้วยเอาแต่ใช่แต่ตัวเก่าแล้วมันก็ บ่ได้เรื่องแล้ว
ฐานะแล้วมึงเห็นได้ได้บัดนี้ต้ม
เอาไหมเอ้ยกระทองทิม
เอามาอยู่ซะจ้ะ
ว่าอยู่แค่นี้ช่วยไปแล้ว
<laughs> เออแม่แล้วเนาะมันคายหมากใหม่ ลืมว่ามันมีลาย
ได้ยินมาถอกทิมเบิ้ลเลย
อ้าวมันเอามาใหม่เลยเฮ้ย ยังก่อนนะ
ป่า
มันคือไปตากอยู่เทิงซะว่าปลานะ เออเขาเอาให้ซะนะ สงสัยเขาเอาให้ เบิ่งเบิ่ง พี่เอ้ยเบิ่งนั่นล่าสุด ยายแปรสิให้เอาหอยเมื่อบัดนี้เงินเพิ่นบ่ทันมีบ่ทันจ่ายค่าบ่ได้แล้วข่อยสิเอาในไสมาให้เจ้า ค่าบ่ได้แล้วข่อยสิเอาในไสมาจ่ายเจ้า
ขายนา
ขายน้ำมาซื้อหอยบ่ <laughs> อิ๊ว มันก็ขากได้เนาะพี่อ้าย พี่อ้ายก็สิหัวเตอตื่นเตอตื่นแล้วหัวคนน้องสาว
ขายนาเลย
เอาก็เรียกว่าหนึ่งก่อนสิ
ขายนา
ใส่ถุงยางจังหนึ่งซะบ่
ขายนา
เออ
พ่อใหญ่จะดีบ่อันคนว่าอยากอุดหนุนนั่น
อืม
มันหาสิได้
น่าสิได้ว่าซั่นดู บ่แม่นน้อยๆใส่เต็งเอาเมื่อได้ได้เฮ้ยน่ะ
ใส่กระสอบ
ถุงยางเพิ่นเองนั่น ทิ่มนำมื้อเช้านี่ก็ได้ คันมันเทใส่กันก็เต็มหม้อเนาะ
เต็มหม้อ เอาไปให้ลูกน้องได้ตั้งสิเป็นกับกั้มปีนา
เออ
เฮ้ย
หลายอีหลีหรอพี่น้องเอ้ยโอ
ไข่ตับไม่ไข่เนี่ยนี่เนาะเอามาก้อยตับไม่ใช่ลูกขนาดยังวะ
้ย
อ๋อ อันนี้นะงมพายเดียวได้นะ
โห
โตเพิ่นงมบ่เบิดว่านี่
เอาตกลงมีจักผายเดี๋ยวนี้
ฮะ
มีจักผายเดี๋ยวนี้
โอ้ยเนี่ยเอาหน่อยหนึ่ง ในขางบ่ฮับปลาไหลง่วน
อืม โอ้
วิทย์นะหอยเอ็นเถอะ
บักมามาแล้วบ่อันนั้นเห็นชุดหนึ่งนี่
อืม อืม
มาสุดหนึ่งแล้วมันไปอ่ะ
ทิ่มไว้ให้เราไปตากซ้ำฮะ
ไม่แม่มันปาก
อันนี้ปลาส้มถุงหนึงบ่สีนี่นะ ใส่เป็นถุงเป็นถุงบ่ นัวอยู่
อีมนเฮ็ดมันก็บ่อยากนัวมาได้นี่อีมนเฮ็ด
อื ม เขาบ่กินเป็นนัวคือยายแปรเหรอ
พี่ ดึงกระสอบกูแม่นั่น สอบน้อยกระสอบ
นี่คือเฮากับอันใครซุยได้
อย่าเอาให้ให้เองเด้อเฮ้ยเด้อ
บ่สอบภาษา
เออ แห่งกะคันอยู่ นะน่ะสอบตัวไหนแปรพุ่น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 
บ่นี่นะชอบข้าวสารนี่
มันมีให้บ่จัก แล้วบ่แห่งคันอยู่
จะไปเลือกไว้ว่าแม่น
เนี่ย
เดี๋ยวไปจะแกงบ่
แกงได้ทำแหละ
เอาไม้ของเช้านี่ เดี๋ยวมาเจอหญ้ามาหาคนกินเหล้าของเช้านี่
หญ้าซะสิ
หญ้ามันละว่าเฮ้ย
เออหญ้าอยู่ในเฮือนหลังสูงๆนะ
บ่มันแถวบ้านเขาน่ะ
อืมหญ้าเฮือนใกล้
เออ
โอ้พี่น้อง
อัน เล่าอ่ะอัน
ยัดเยียดให้เอาเมื่อเลยนะ
เมื่อกี้
อืม
เขาบ่เคยเห็นเขาแล้วนะ
เพิ่นว่าผู้ใหญ่ใจดีหักสิให้ว่าซั่นค่ะเพิ่นสิให้ว่าซั่น
ได้ยินบ่
ฮะ
เขาบ่เห็นเขาแล้วนะ เราว่าได้บ่หาหน่อไม้เราว่า
คือซื้อปล่อยอันน้องอันยายแปรบ่
อืม
ได้อยู่เขาอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ซื้อปล่อยแล้วบัดแล้วแล้วงงงมัน
งมขาย งมขายอีก
ง งงอีก
งมขายอีกวะโอ้ยจะเหม็นว่าไอ้หัวเด้ มาเทศเทศ
หากันแล้วว่ะ
มามามาย่อลงมา อืม
มันแรกก็งมขายอีกเฮ้ย
อืม
เครื่องกระสอบ
อืมพี่น้องเอ้ย
บ่ได้น้อยเด้อ
จนได้ใส่กระสอบบาดนี้ คักบ่ คักปานหยัง
บ้าดูสิบไปโล
ว้าย ถ้าแม่นเฮ็ดเฮ็ดถุงสิได้ประมาณ
มัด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 
จักถุงวะ
ได้อีกจักอันสองร้อยปลาย
ได้สองร้อยปลายบาทเพิ่นว่าได้พี่น้องเอ้ยถ้าแม่นเฮ็ดถุงขาย
สองปลาย
อืมสองร้อยปลายบาท โอ้ ถ้าแม่นเจ้าหาเงินได้มื้อสองสามร้อยสองสามร้อยโอ้ยเอ้ย อืม โอ้ ขอให้เองเด้อเฮ้ยขอจำๆเด้อเฮ้ยเด้อ ขอจำจำโลดมันจังบ่อันนั้น <coughs> เบิ่งเด้อพี่เด้อเบิ่งเด้อเบิ่งยายแปเด้อผู้เงินกับท่านได้เอาหอยให้แหละ
อืม
พอแห้งคันคันบ่ทันได้คันบ่ได้แล้วเอ็งสิได้ขายข้าวเคี้ยวผู้เด้อมาให้โต
เออ
ผู้แล้วแล้วข้าวผู้แหละ <laughs> คือเบื่อคนเด้ <laughs>
เนื้อค้างไว้
พี่อ้ายคือเอาไว้ต้มน้อยแท้ซะคือบ่เอาไว้ต้มอีก
มันไหวนะลองมือ
บ่อยากให้บ่อยากให้กิน
แน่ โอ้มันผิดมันผิด
เออบ่อยากให้กิน
<coughs> กินปูกินปลาไปซะแล้วบ่กินแล้วก็บ่กิน เจ้าคือบ่เอาไว้อ้อมน้ำใส่ไป
อืม
โอ้หายไปหายหายจนเบิด
เฮาบ่ได้มักหอยปานใด
อ่าบ่ได้มักหอยปานใดปะซะค่ำแล้วนะพี่น้องเอ้ยนะห้าโมงครึ่งนะพี่ไอ้ข้าวเดียวเนาะ
โอ้ยเฮิงเนี่ย
แต่เฮามาน่ะข้าวเดียวเฮามาน่ะสี่โมง
แน่นี่ไหวคือหยัง
สี่โมงหน่อยๆเฮามาน่ะ
มันแดดบ่ได้เฮิงเนี่ยมันแดด
อือ
มันคืมแน่นี่ไหวคือหยังเวลา
อากาศเวลาไว
นุ้ย
ไวพี่น้องเอ้ย
เว้าอีล่ายังให้สิอยากปูอยากปลาแล้วเฮาปั้นเขาที่ดอกเป็นหลวยหลวยไปตัดแทบตะซี่เฮ็ดล่ะไม่บ่กระโตให้ตี้มันว่ะ
เออ
เฮาบ่ได้ยากน้ำอยู่น้ำกินได้ว่าศาสตร์แต่ละ
บ่ชี้ผัวมึงบ่ลงมากินข้าวแลงติ
บ่
ฮะ
บ่
สร้างเป็นแท้ไปตายายแปรสิได้ขายข้าว
โอ้ยยามมันอยากมันอยู่บ่ได้มันมาแล้วก็
ไผ่ไหมปลาไผ่ไหมปลา
กลางคืนมันก็มาเด็กมันก็มาไม่ได้ตอนแจ้งมันก็มากินไม่ได้แล้วมันอยาก
อะไรมันลงมากินบ่พี่อ้าย
มันก็อยาก หึ
มันลงมากินบ่
เออ
ขอนแจ้งก็ลงมากิน
เด็กเออเขามันอยากไง
โอ้
เด็กของเสียมันก็มางมกินมันหาทองอยู่นี่แหละ
เออ
ไม่ได้ยากมันอยากไงมันอยากเลยโอ้ยกุ้มมันมันหายหัวสับ
นั่น บ่ อืมอืม
มันอยากมัน
ได้จักทงเลยมึงก็แบกมาได้เนาะบักไกลๆบ่แม่นว่าไกล
อาชีพปลายถุงเงินในถุงอันนี้แล้วหอยไว้หอยไว้ร้านเช้าบนมาถ้าว่าเงินอีแม่แล้วเราเก็บไว้มันว่า
เงินเจ้าเออ
นุ้ยมึงเอาเงินไปได้ถ้าว่าเงินอีแม่มันว่า
อืมจักบาทแล้วนะ
เอามาเห็นเนี่ยมันว่ายันนั้นจะต่อยเอาลงมามันว่าทงยางยันเงินอีแม่
อืม
ซื้อสิบบาท
อืม ซื้อถุงยางมาเฮ็ดหน่อไม้ได้จักธงละสิฮะรวมหมดได้จักธงล่ะ
รวมเบิดน่ะ
หนาวบ่ไหวเด้อเฮ้ย
อืม ไปหาอาบน้ำรถ
จักอยู่นี่ก็สี่ธงหาธงนี่แหละหลายธงมากสิบกว่าธงนี่
อืม
อยู่คนก็เศร้ากว่าธงนะ
พุ่นน่ะ
อย่านะ เฮ็ดหน่อไม้ในชื่อดอกอย่างไป
อืม เขาผู้สองผู้เมียเขาได้หลายเลยเนาะ
มันเด็ดๆแล้วหน่อไม้มันจะไปทางทางทาง
มันเหี่ยวเลยเด้ มันเข่าอันนั้นเลย
มัน อะไรนะแกงแซ่บใจ
<coughs> ไปสิเมื่อกันบัดนี้
เออ เพิ่นไปแกงเฮาเพิ่นไปใส่น้ำตาลเฮาบ่บ่มัก
แกงหยัง
แกงอ่อนแกงหน่อไม้หวาน
ไผใส่น้ำตาล
สิ
อ๋อเจ้าบ่มักใส่น้ำตาล
เออ
มันก็แซ่บได้เฮ้ย
แซ่บมันบ่คือกัน
โอ้ ใส่ก็ห้องแม่นสิใส่จนว่าบ้านเกือบๆเว้ย
เราก็หาเตรียมสิพาที่กันนะ
อืมเจ้าน่ะบ่สบายเด้อเจ้าเด้อแห่งเงินขายห้อยน่ะบ่ได้คุ้มเด้อหะเด้อ
โอ้ย
หนาวว่าซั่นมึงดูพี่น้องหนาวก็ฮีบไป
อันบ่มีกะสิขอผู้ใหญ่ใจดีอันน้ำผลแล้วหาหมอ
<laughs> ไปเบิดมื้อเบิดเว้นแล้วเบิ่งเฮาขนาดบ่ได้ถือฝนยังสั่นแดดๆเลย เพิ่นเพราะว่าแช่น้ำอยู่
ลงมาแล้วจ้องนะพ่อมึง
มาแล้วเนี่ยไหว
เจ้าน่ะพันเงินพันหนึ่งไปหาหมอบ่ได้พอได้หาสิบอก อ้าทิ้ง อ้า ปู้
ร้ายกว่าเช่านี่เฮ้ย
ห่วยก็หลายหั่นเลยเฮ้ย
น้องของฝ่าย
อือ อือ อือหือ เจิงบ่บาดนี้ คักปานหยัง ได้หอยแล้วก็เมื่อเลยแล้วบ่ได้บ่มาแล้วบาดนี้
เจ้าก็จะคายก็เว้นแล้วว่า
<laughs> คือเสียงง่วงห้องสิ
ตอนมานี่แน่ บ่ได้กูบ่ไปได้
เออ กูบ่ทันกูบ่ไปได้ คือเสียงง่วงห้องสิ
เอาว่าเป็นเมื่อเบิดอยู่